ครับอ้ายครับพี่สนุกสิงห์มาครับหลังจากที่มีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วนะครับบัดนี้ก็พ่ออิสระจากบริษัทหรือว่าเบิดสัญญาหรือจังใดได้มาตั้งวงดนตรีหมอลำคณะล็อกแปดแสนล็อกแปดแสนนี่ได้มาจังใดครับผู้ใดซื้อ
ครับ อ๋อ จริงๆร็อกแปดแสนเนี่ยมันมันมันบ่ได้เบิดสัญญา ยังเฮ็ดอยู่ในระหว่างการเป็น
อ๋อ
ศิลปินอาร์สยามอยู่
ครับศิลปินอาสยามอยู่ครับ
แต่เงื่อนไขคือ ขอเขา
ครับผม
ขอนายว่า อ่า ร็อกแปดแสนมันเป็นชื่ออัลบั้มตั้งแต่พี่ปัญญาตั้งให้
อ๋อครับครับ
เขา ตอนนั้นล็อกล็อกล็อกคงคอยเนาะ
ครับ
ของล็อกคงคอยล็อกแสลง
คุย ล็อกแสลง
ดังแล้ว
ล็อกอะเนาะ
ล็อกเสดิร์ดอ่าล็อกเสดิร์ดก็ดังแล้ว
ล็อกเสดิร์ดเออครับครับ
อ่าล็อกอัญญอของพี่สังคม
ครับ
มีแล้ว
ครับ
เอ๊ะให้เฮ็ดจังไดนอล็อกล็อกหยังนอเฮามันเป็นอีสานก็เลยล็อกแปดแสนอันนี้พี่พี่ปัญญาเป็นคนตั้ง
อืม ล็อกแปดแสน ครับโอ
ทีนี้พ้อมีเพลงชุดที่สี่เสร็จคือประมาณปีสี่แปดสี่เก้าเนี่ย
ครับผม
อ่าพอผมเปลี่ยนไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นความฝันของนักร้องทุกคนเนาะว่า
อยาก
อยากเป็นหัวหน้าวง
มีหัววงเป็น
อยากยืนอยู่แถวหน้าของวง
มีวงเป็นของเจ้าของครับแม่น
เป็นของเจ้าของ ทุกคนเป็นคือกันสำราญก็เป็นคือกัน
เป็นครับผมก็เคยเฮ็ดครับเคยเฮ็ด
มาเป็นมนต์แคนก็เป็นแต่ก็ไปบ่รอดเออ
ครับผม ครับ
มันเป็นความฝันของ
ของ
คือเป็นเป็นสเต็ปของความฝันของคนอยู่แล้วว่า
สเต็ปของศิลปินที่มีชื่อแล้ว
แม่นครับเมื่อเรามีเราจะทดสอบว่าเรา
จุดสูงสุด
เราทำเราเป็นศิลปินแล้วนี่ เรามีจะมีวงเราจะบริหารวงได้ไหม
ครับ
ในวงคนที่ยอมรับบ่แม่นบ่
ครับผม
บางคนก็ทำไม่ได้นะ
ครับ
บางสมัยอดีตเฮ็ดวงกับบริษัททำให้
แม่นครับแม่น
แต่ของผมนี่ก็เลยคุยกับเจ้านายว่า ผมอยากทำวง
ครับผม
พี่พี่แรกก็ลองดูสิ ก็คุยกับฝ่ายการเงินของบริษัทว่า ถ้าทำวงเนี่ยเงื่อนไขในการทำวงเนี่ยผมต้องจ่ายบริษัทอย่างไร
อืมครับ
เขาก็เลยว่า ผมโชคดีเป็นยุคที่ อาร์ เอส กำลังปรับปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหาร
ครับผม
ที่ถ้าศิลปินของเรานี่ไปทำอะไรที่เป็นกิจกรรมของของไม่ใช่ธุรกิจเลยนี่ เป็นธุรเป็นเป็นงานส่วนตัวนี่
ครับผม
บริษัทจะไม่คิดเงินด้วย
อ๋อ
แต่ก็จะคิดเท่ากับค่าที่คุณไปร้องเพลงงานหนึ่ง
ครับผม
แล้ววันนั้นนี่เป็นยุคยุคที่บริษัทใหญ่ๆนี่เริ่มปรับตัวว่าลดค่าลดลดรายรับของการแบ่งผลประโยชน์
ครับผม
เช่นจากร้อยละสามสิบเหลือร้อยละห้าบาท
อืม
ผมถือผมลูกเทวดายุคนั้นถือถือการแบ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยละห้าบาท
ครับผม
เพราะป้องกันการบ่แจ้งงาน ถ้าร้อยละสามสิบนักร้องสิมักหลอยบ่แจ้ง
อืม
แล้วมีสิบงานแจ้งไปแปดงานหรือหรือเจ็ดงาน
ครับผม
ที่เหลือก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
อืม
อ่าอันนั้นคือหลักการบริหารของบริษัทว่าถ้างั้นคุณแจ้งทุกงานได้ไหมแต่ผมลดให้คุณเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้นักร้องมีรายได้มากขึ้น
ครับผม
ผมก็เกิดในยุคนั้นพอดี
ครับผม
ก็เคยก็เลยคุยกันว่าถ้าถ้าผมจะตั้งวงเหรอผมจ่ายเท่าไหร่
ครับผม
บริษัทตีราคาผมค่าตัวผมตอนนั้นอยู่ที่สามหมื่น
ครับผม
กระจายพันหา
อ๋อ
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
งานหนึ่งก็พันหาครับ
ครับผม ครับ
พันหาพันหาถ้าขึ้นวงเด้
ครับ ครับ
ผมก็เลยไม่เป็นภาระหลังจากนั้นผมก็วงอิสระ
ครับ
ร้องเพลงงานวงไม่ต้องจ่ายอันอื่นมากกว่านี้แล้ว
อืม ครับ
แต่จ่ายขึ้นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทำนั่น
ครับ
ก็เลยทำวงร็อคแปดแสน
ครับ
ทำร็อคแปดแสนก็ทำแบบวิทยาศาสตร์
ครับผม
ผมทำแบบวิทยาศาสตร์ก็คือผมยอมรับว่าการทำวงมันยากเพราะเราเราไม่ไม่ใช่มืออาชีพบ่แม่นนักร้องบ่แม่นบ่มีพ่อเป็นหมอลำแม่เป็นหมอลำ
อืม บ่มี
เขาบ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยว่า
บ่มีประสบการณ์
จับ แม่นครับจบจับมือกับหมู่เครื่องเสียงจับมือกับหมู่ที่เป็นฝ่ายไอ้จัดการพวก
ครับ ครับ ครับ
ได้พี่กวนพี่กวนพี่กวนเอ่ออัธอัธวุฒิกรุงแสนเมืองเนี่ยเป็นดูแลฝ่ายแดนเซอร์
อืม ครับ
หาหมอลำมา
ครับ
หานักร้องลูกวงมา
อืม ครับผม
เครื่องเสียงโดยสราวุธกุ๊ก
ครับผม อา สราวุธกุ๊กครูเปียก
อ่าโดยครูเปียกเนี่ย ว่าเอาเจ้าไปดูแลเครื่องเสียงเวทีแสงสีเสียงเด้อ
ครับ ครับ
คอยสิเป็นคนหัวหน้า
ครับ
หมู่เจ้าเป็นลูกทีมไว้ก็ว่ากัน
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็ตกลงมาทำกัน
ครับผม
แล้วก็ผมก็ตั้งกับปณิธานไว้อย่างนี้ว่าผมจะทำห้าปีทำวงอยู่ห้าปีก่อนทดทดลองทำห้าปี
อืม ครับ ครับผม
ถ้าห้าปีผมยังขาดทุนอยู่
อืม
ผมจะหยุดหยุด
ครับ
ในห้าปีนี้ถ้าทำแล้วมันดีขึ้น
อืม
คอยเช็ดต่ออันนี้คือคือคือการทำอันนี้คิดครั้งแรกเลยว่าจะทำทำแบบนี้
ครับผม ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำปีแรกปีห้าหนึ่งครับ
อืม ปี ห้าหนึ่ง ครับ
ตอนนั้นเก็บเงินได้ก็ทำรีสอร์ทเริ่มเฮ็ดรีสอร์ทรู้ว่า
โอ้ ครับ
สิ่งที่ตัวเองต้องมีหลังจากนี้หลังจากที่ตัวเองหยุดจากการร้องเพลงแล้วมันจะมันแก่แล้วนี่
อืม แม่นครับ
มันจะต้องมีที่รองรับรายได้ท
ครับ ครับผีม
่มั่นคงของตัวเอง
ครับผม
ก็เลยเลือกเฮ็ดรีสอร์ทก่อนปีห้าหนึ่งกำลังทำรีสอร์ท
ครับ
ขณะนั้นก็มาชวนตั้งวงก็ทำไปก็เขาหมดเงินจากการตั้งวงหลายล้านบาทอยู่สองสามล้าน้แรกๆ
โอ ครับโอ้
เพราะสองปีแรกมันขาดทุน
ครับอืม
บ่มีคนจ้าง
ครับ
เราไปเดินสายมันก็มันก็เจ๊งเนาะปี
อืม ครับแม่น ๆ ครับ
ปีหาหนึ่งน่ะเดินสายก็เจ๊งขาดทุนนับเยอะกันไปเราก็แบ่งคนจ่ายเป็นผมค่าใช้จ่ายที่มีเกินเป็นผมเครื่องเสียงเครื่องเสียงเวทีพวกแดนเซอร์เราต้องเขาต้องได้
อืม ครับ อืม ครับผม
เพราะเราตัดสินใจแล้วห้าปีเราจะอยู่
อืม
ให้ได้
ครับ
ก็ตั้งงบประมาณไว้
ครับ
นั้นก็ทำสองปีแรกเจ๊ง
อืม
ปีสามเพ่งลูกเทวดามา
ครับ
มาซอยไป
อืม
พอปีสามปุ๊บ ปีนั้นคือปีห้าสามผมตั้งผมตั้งวงปีห้าหนึ่ง
ครับ
ปีห้าสามเนี่ยเริ่มลูกเทวดาพีค
ครับผมแม่นครับ
คนเริ่มอยากเห็นสนุกมาอีกบัดนี้
อืม
ไปเล่นไซกับเต็มมากอกบัดนี้คน
ครับอืมเพลงเดียว
เริ่มเก็บเงินได้แสนเจ็ดแสนแปดสองแสนกว่า
เออ ครับ
รอบหาเริ่มได้เงิน
ครับๆอืม
งานจ้างก็เริ่มเข้ามา ปีสามสิ่งที่ขาดทุนมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเราได้คืน
ครับ
ปีสี่รู้แล้วเรายืนได้แล้ว
ครับ
ปีสี่ปีห้าพอเพลงดังนักร้องเราไม่ใช่นักร้องแบบบ่แม่นวงดนตรีแบบระเบียบวาทะศิลป์บ่แม่นวงแบบ
ครับ อืม
หนูพานบ่แม่นวงแบบ
อา บ่แม่น
รัตนศิลป์บ่แม่นวงแบบที่เขาเป็นศิลปะแบบนั้นจริงๆวงของเราเป็นวงตามกระแสหมายถึงว่าถ้านักร้องดังคนก็มาเบิ่งเฮาถ้านักร้องเศร้าดัง
ครับ ครับ ตามกระแส ครับ
คนก็เริ่มบ่มาเบิ่งผมรู้แล้วถ้าผมเดินต่อไปอีกมันต้องขาดทุนเยอะแน่นอนเพราะปีที่ห้าที่หกเนี่ยจะต้องมีปัญหา
อืม ครับผม ครับ ครับ
พอปีที่ห้าอันนั้นคือปีห้าหกคือปีห้าปีห้าหก
อืม ครับ
บังเอิญผมมีอุบัติเหตุ
อ๋อ ครับ
รถคว่ำ
แม่นครับ ข่าวดังอยู่ตอนนั้น
อุบัติเหตุปุ๊บ
รู้ข่าวครับรู้ข่าว
ขณะนั้นเพลงก็เริ่มลูกเทวดาก็ยังขายได้อยู่แต่ว่าวงมันเริ่มทรง
ครับ ครับผม
เริ่มทรงหลังจากเราเราได้ทุนคืนแล้วปีที่สี่ทรงบังเอิญผมมาป่วยปีที่ห้าเนี่ย
ครับ
มันเริ่มโรยมันเริ่มอ่อนขาลง
เริ่มเลย ครับ
ผมก็เลยหยุดซะ
ครับผม
งั้นก็ปล่อยบอกลูกน้องว่าเราเฮาเอาสำนีเนาะชีวิตเฮาพอพอกันสำนีกับ
ครับ
ปล่อยกันไปทุกคนก็แยกย้ายกันไป
อืม ครับผม
ผมก็เลยเศร้าเฮ็ดวงตั้งแต่เมื่อนั้นมาหลังจากนั้นก็มารับเชิญตามวงเล็กๆอะไรที่เขา
ครับ
ช่วยเราเท่านั้นเอง
ครับ นี่คือตอนเฮ็ดวงร็อคแปดแสน
แม่นครับ
มีทีมงานลูกน้องมีไผแหน่ครับ ดังหลายคนอยู่เดะเนาะ
โอ้ หลายคนอยู่ตอนนั้นสายันวันลุง
ครับ สายัณห์ วันรุ่ง
เป็นตลกมือหนึ่งสายันวันลุงมีอ่าละมีแหลม
<laughs> เป็นตลก โอ้ ละแหลม
มีนนท์พันเยี่ยม
นนท์ พลเยี่ยมอา
แม่น้องจ๋า
นะครับ
จ๋าสยาม
จ๋าสยามนะครับ
ครับตอนนั้นอยู่ด้วยกันเพราะว่าบุคคลเหล่านี้นี่พี่แร่เป็นคนฝากมา
อา ครับผม
เพราะอาจารย์สมบูรณ์ปราชิตังมาดูแลน้องมันด้วย
อืม
เพราะไงครับไอเขาก็ไม่เอาแล้วตอนนั้นมันมันเปลี่ยนยุคแล้ว
ครับ เปลี่ยนยุคครับ
ไอเอสเริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มจะไม่ทำเพลงแล้วไอเอสเริ่มเฮ็ดช่องทีวีแล้ว
อา แม่น ช่องทีวี
ช่องสบายดีทีวีช่อง
สบายดีทีวี
ไอเอสเริ่มมีหกเจ็ดช่องแล้วรายได้หลักจากการร้องเพลงจากการประชุมประจำปีของเขาผู้บริหารเขานี่เขาจะมารายงานมารายงานศิลปินเออศิลปินก็ไปฟังว่าผลประกอบการของ
อ้อ
ไอ เอส
<coughs> อืม
มีกำไรอยู่เท่าไหร่
ครับผม
จากการขายผลิตภัณฑ์เพลงนี่
ครับ
มันไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ยอดรายรับมันลด
ครับ
ผมมองเห็นเลยว่ายังไงไอก็ไม่ผลิตเพลงต่อ
อืม ครับ
เพราะ ยอดจากการขายสบายดีทีวี
ครับ
ยอดจากการขายสินค้าสุขภาพความสวยงาม
ครับ อืม
มันกำลังพลิกตัวมาเป็นเป็นผลผลประกอบการ
ครับผม เป็น
ระดับสูงของบริษัท
ครับ
อาร์ เอส
อืม
ตอนนั้นผมรู้เลยว่าถ้าเฮายังฝืนเฮ็ดเพลงอยู่นี่เจ้าก็เจ๊งโลดแล้ว
อืม ครับ ๆอืม
ถ้าใครฝืน
ครับ
เราเรามองตลาดแล้วว่าเอ้า
ครับ
งั้นผมก็ต้องถอยออกจากวงการบันเทิง
อืม
เราก็พลิกตัวเองมาเรียนหนังสือ
ครับ
มาทำธุรกิจรีสอร์ทก็
ครับ ตุ๊
ปีห้าหกก็ทำปีห้าหนึ่งทำที่ยโส
ๆ ครับ
พอปีห้าสามห้าสี่เริ่มมีเงินเริ่มลูกเทวดาเริ่มได้เงิน
ครับอืม
วงก็ได้
ครับ
ก็เก็บเงินก็ไปเฮ็ดอยู่สบายดี
สบายดี
ตอนนั้นสบายดีทีวีกำลังดังก็เลยไปเป็นสบายดีรีสอร์ท
ครับ <chuckles> สบายดีรีสอร์ท
อยู่ที่อยู่
อยู่ไสครับตอนนี้
อยู่ฝั่งพนมไพร
<coughs> ฝั่งอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ
ฝั่งอำเภอพนมไพรตรงขามนี่แหละ
อา ครับ
จากก็มันก็อยู่ของมันได้
ครับ
แล้วทุกวันนี้แหละก็หลังจากนั้นก็เริ่มมาเรียนหนังสือ
โอ้ เรียนต่ออีกนะครับ
เริ่มมาเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก
ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ
นะครับถึงปีห้า
ตอนนี้คือ
ปีห้าเจ็ดปีห้าหกนี่รถคว่ำ
คือจบ อืม ครับคราวดังคราวดังตอนนั้น
ที่เรียนนี่ปีห้าหกรถคว่ำมันย่างบ่ได้
ครับ
ผมต้องนั่งรถเข็น
อืม ครับผม ครับ
นั่งรถเข็นแล้วก็นั่งไอ้ไอ้ใส่ไม้เท้ายาง
ครับ
มันมันชีวิตมันมันเหมือนเราไร้สิ้นหวังเนาะ
ครับอืม
แต่เงินเรายังมีอยู่ในกระเป๋ามีเงินอยู่
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจสมัครเรียนปริญญาเอก
โอ้ เรียนต่อปริญญาเอก
คณะที่นั่งรถเข็นไปเรียน
โอ้ครับ
ก็เลยเรียนต่อปริญญาเอก
โอ้โฮ
ก็จนจบปริญญาเอกแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์
ครับผม
แต่เท่าทุกมื้อนี้ก็
อืม
ก็ถอยออกจากวงการเพลงครับ
ครับ โอ้โฮ นี่คือพี่สนุก สิงห์มาตรครับ สู้ชีวิตนะครับ โอ้ แล้วก็แมวเก้าชีวิตอีหลีนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โฮ แม้กระทั่ง ทั้งหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นวงการบันเทิงก็สู้จนเป็นนักร้องดัง ดังระดับประเทศ
อ่า
คนรู้จักทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับสำหรับคนไทย แล้วก็มาสู้ชีวิตด้านเรียนด้านการศึกษา
อืม
จนจบปริญญาเอกครับ ตอนนี้ท่านด็อกเตอร์นะครับนี่ ท่านด็อกเตอร์
อ๋อครับ
นะครับ สนุก สิงห์มาตรนะครับ รองศาสตราจารย์นะหมอ
เอ่อฐานะก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์บ่ถึงรองครับ
ผู้ช่วย อ๋อ เป็น เป็นเป็นศาสตราจารย์เลย
เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยอ๋อ
เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อยู่อ่าก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสอนรัฐศาสตร์พวกนี้
ครับผม อ๋อ
ก็มีสอนปริญญาโทปริญญาเอกนานๆจะได้ไปสอนปริญญาเอกที่มหาลัยผมมีถึงปริญญาโทตัวนี้
โอ้ ครับ
ก็สอนปโท
ครับ ตอนนี้คือสอนอยู่ไสครับ
ผมประจำ
จำ
อ่าประจำลาหลังจากลาออกจากตำรวจแล้วก็อ่าไปอยู่ที่มหาตอนนี้นี่อยู่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด
โอ้ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดอ๋อ
แม่นครับ
ครับ
ผู้ใดอยากเรียนหนังสือก็เชิญ
ครับ
นะครับมีปริญญาตรีอยู่สามสาขา
อ๋อครับ
ปริญญาตรีอยู่ที่ อ่า รัฐศาสตร์บัณฑิต
ครับผม
รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต แล้วก็มีพุทธศาสตร์บัณฑิตสำหรับพระนะครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีหลักสูตรระดับต่ำกว่าปริญญาตรีก็คือประกาศนียบัตรอยู่สามสามหลักสูตร
โอ้ครับผม
สำหรับผู้ที่มีวุฒิไม่มีวุฒิการศึกษาใดๆเลย
ครับผม
แต่ว่าเป็นอบต
อืม
อันนี้โฆษณาเลยนะ
ครับครับ
เป็นอบต
ได้ ได้ครับได้ครับ
เป็นอสมเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย หรือเป็นบุคลากรสำคัญในองค์กรชุมชน อยากได้วุฒิเทียบเท่าม หก ไปเรียนกับเราปีหนึ่ง
ครับผม
ค่าเทอมถูก
อืมครับ
ก็ไปเรียนกับเราปีหนึ่งอบรมกับเราปีหนึ่งก็จะได้วุฒิม
ครับผม
หกหรือเทียบเท่า
ครับผม
ส่วนเมื่อใครที่มีวุฒิม หก หรืออนุปริญญาแล้วอยากเรียนปริญญาตรีกับเราก็มา
ครับผม
ที่นี่ก็สอนครับ
อืมครับ
ที่นี่ก็สอน ก็จะเป็นวิไลสงฆ์มามาสอนที่นี่
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างใครที่จบปตรีแล้วอยากเรียนปริญญาโท ตอนนี้สมจิตบ่อทองกำลังเป็นลูกศิษย์อยู่
โอ้
กำลังเรียนจะจบแล้วนี่
ครับ
กำลังถ่ายรูปติดบัตรใบปริญญาแล้วพี่สมจิตบ่อทอ้ง
โอ นะครับส
สมจิตบ่อทองแล้วก็เอมพัสลากำลังมาสมัครแล้ว
เออครับ
เอมพัสลาเรียนปริญญาตรี
ครับ
เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเป็นสำราญบุญลาภครับ
ผม แมนครับนี่ก็พอดีเลยครับสิปรึกษาอาจารย์พอดีเลยครับ
อ่า สำราญบุญลาภก็จะมาเรียนนะ
แมนครับเดี๋ยวผมกำลังสิจบแล้วล่ะตอนนี้ไอ้
อ่า
ไอ้มหก
อ่า
<laughs> ปีนี้ก็คงจบแล้วครับเว้ยพอดีเลยนะครับได้มาพ้ออาจารย์ใหญ่
เอามา เอามาเรียนเลย อ่า นักศิลปินหลายคนอยู่หันครับ
โอ้อยู่อยู่ละเอียดบ่ครับผมโอ้ได้ได้ครับ
ครับอยู่เรียนครับ อ่าแล้วก็
ได้ได้ได้
อยากเรียนปริญญาเอกก็มีตอนนี้แต่ผมสอนไม่ได้เพราะเป็นสายพระผมไม่ได้เรียนมาทางพระ
ครับผม
ผมก็เลยได้ทางรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์
ครับผมสิเรียนปริญญาตรีอยู่ครับนี่แหละฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์
อ่ามาเลย ยินดีเลย
อาจารย์สนุกสิงห์มานี่แหละครับวันนี้โอ้
ดังเลยครับมาอยู่หัน
ครับ
เอองานสิหลายขึ้นหลาย
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเลยครับเอ้ยใจ
เพราะว่าพระ เจ้าคณะจังหวัดที่นั่นท่านชอบท่านเมตตาศิลปิน
โอ้
เจ้าคณะจังหวัดพระพระพระราชพรหมจริยคุณ
ครับผม
ท่านส่งศิลปินเรียนเยอะ
โอ้ครับผม
พี่สมจิตบ่อทองนี่
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นเพิ่นจัดการเองหมดค่าส่งค่าเทอม
โอ้ครับครับ
เพิ่นซอยเพิ่นซอย
ครับครับ
เดี๋ยวจะพาไปกราบมื้อหน้า
ครับฝากเนื้อฝากตัวได้เลยครับอาจารย์เด้ออาจารย์สนุกสิงห์มาฝากเป็นลูกศิษย์สิเรียนต่อปริญญาตรีนี่แหละร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
เออ มันบ่แน่ในชีวิตคนเฮาครับ
ครับโอ
การศึกษาไม่มีคำว่าสาย
้ ครับได้มาเยี่ยมมายามได้ความรู้พร้อม
อืม
ได้สิได้ฮอดแนวทางการศึกษาพร้อมบัดนี้
อ่า
นี่ครับโอ้สู่ชีวิตครับผมเป็นบุคคลตัวอย่างบุคคลที่ควรนับถือบุคคลที่น่ากราบไหว้นะครับคุณพี่สนุกสิงห์มาอ่านะครับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ศิลปินน้องนุ่งลูกหลานสุผู้สุคนนะครับเบิ่งช่องสำราญบุญลาภ Channel ที่เห็นคลิปนี้ไปแล้วก็ยกเป็นตัวอย่างได้นะครับพี่สนุกสิงห์มามื้อนี้กราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคุณพี่สนุกสิงห์มาที่เปิดออฟฟิศเปิดบริษัทเปิดบ้านให้มาเยี่ยมมาสัมภาษณ์ทำข่าวทำข้าวกันนะครับก็คงสิฮู้ประวัติคร่าวๆไปแน่อ่าเนาะส่วนใดบ่
ครับ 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 อ่า ครับ
นิ้วบ่ได้เล่ามันก็ยาวคือว่าแหละครับ
อันใดอันใด ก็แม่นเว้าชีวิตเจ้าของอีหลีอาจสิเบื่อแหน่ก็อย่าว่ากัน
เฮ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าก็อยากบอกหลายๆยิ่งสิ่งหลายอย่างอยากบอกน้องๆอ่าลูกๆหลานๆน่ะว่าน้องๆหรอก
ครับผม ครับ
นักร้องขึ้นขึ้นมาใหม่
ครับผม
มันมันก็จะแบบนักร้องก็ส่ำดอกเห็ดที่มันอยู่ในป่า
แม่นครับ
นักร้องก็เหมือนกับดอกเห็ดที่มันเกิดขึ้นอยู่ในป่าในดงในทงเห็ดดอกไหนที่ถูกเก็บไป
อืมครับ
เอาไปใส่หม้อแกง
ครับ
นั่นก็คือโอกาสของเห็ดใบนั้นที่จะสร้างประโยชน์
ครับ
ให้กับเจ้าของผู้เก็บไปหรือเขาเอาไปกินแล้วมันมันเกิดประโยชน์ในในการดำรงชีวิตของคนก็คือเฮาใช้ประโยชน์จากความเป็นศิลปินของเฮาสร้างความสุขให้คนได้
ร่างกาย ครับ
เห็ดบางดอกคนมองไม่เห็นเลยทั้งที่สวยกว่าดอกที่คนถูกเก็บ
อืม อืมครับ
ดังนั้นอย่าอย่าสิ้นความหวังสำหรับสำหรับน้องๆศิลปินที่
ครับ
ที่ยังไม่ถึงเมื่อยามใดเขาสิดัง
อืมครับ
เราจงเป็นเห็ดเบ่งบานแต่มันมีเวลาของมันได้เห็ด
ครับ
มันมีฤดูของมันเด้
อืมแม่นครับ
เห็ดเห็ดยังไงงามๆเห็ดมันสิมีฤดูถึงเวลามันก็เฒ่าได้เห็ด
แม่นครับ
บ่โดนมันก็เฒ่านักร้องก็เช่นเดียวกัน
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
นักร้องนี่ตอนที่มันตูมมันกำลังงามนี่ก็พยายามเบ่งบานด้วยความความงดงาม
ครับผม
อย่าไปเบ่งบานด้วยความบ่งดงามหรือถ้ามีคนจะเก็บเราไปกินก็อย่าเป็นเห็ดพิษอย่าไปกลายเป็นเห็ดพิษให้กับผู้เขาเมตตาเก็บเข้าไปกิน
ครับ ครับ
ก็คือประชาชน
ครับ
ผู้เขาศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบเฮา
ครับ
นะครับเราอย่าอย่าอย่าเอาความเป็นศิลปินไปหาประโยชน์ที่มันเกินกว่าที่เราจะได้
ครับ
จึงจะฝากเตือนแล้วก็สำหรับเห็ดดอกที่ยังไม่ถูกเก็บก็จงสู่ต่อไปจงพยายามบานให้อยู่ที่สุดให้โดนที่สุด
ครับผม
รวมทั้งเห็ดทุกดอกนั่นแหละ
แม่นครับ
อยู่ในป่ามันอาจสิหลายกว่า
แม่นครับ
เห็ดที่เก็บไปในกระตาก็ได้มันบอกให้เราไปเก็บเห็ดเห็ดในกระตามันสิเต็มตามันก็ยังบ่หลายซ้ำเห็ดที่อยู่ในป่า
ครับแม่นอยู่ แม่นครับถูกต้อง
นะครับนักร้องคือกันครับ
นักร้องคือกันนะครับ
นักร้องคือกัน
หลายปันดอกเห็ดคือสุภาษิตเขาว่าอีหลีนะครับแต่เมื่อท่านที่ถูกเก็บไป
แม่นครับ อย่าเห็ดมันมุนปฏิเห็ด
กิน อาเฮ็ดให้มุนจงรักษาอาชีพตรงนี้ไว้
อ่าแม่นครับต้องรักษาเจ้าของ
ให้ จีรังให้ให้ให้อยู่ได้โดน
อ่า
อ่านะครับรักษาไว้เพราะว่าศิลปินก็คือศิลปะ
ครับ
นะครับก็ให้รักษาของชื่อเสียงตัวเองให้อยู่ได้โดนได้นาน
อืม
อ่านะครับกับขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ
ครับ
อ่าทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องสำราญบุญลาภ Channel นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่สนุกสิงห์มานะครับ
อืม คือกัน คือกันล่ะ
ผมสำราญบุญลาภขอบคุณอ้ายหลายเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์สนุกสิงห์มานะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะเด้ออายุมั่นขวัญยืนครับขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
คือกันคือกันครับ คือกันคือกันคือกัน ครับ